สวัสดีจ้า เช้าวันที่ 14 ธันวา ข้าวมันเหลือ ข้าวมันเหลือ เลยมาเฮ็ดข้าวผัดครับผม ข้าวผัดคนโสดครับผม นี่ครับ ใส่ไข่ครับผม ง่ายๆ ครับผม แล้วก็ไข่เจียวครับผม สิตีไข่เจียว ไข่เจียว ตำหมากถั่ว แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกมื้อวานครับผม ข้าวเหนียวมาไว้นี่ก็เอาไว้ถ้ากินตอนแลงๆ ครับผม นี่ครับผม นี่ ข้าวผัด คนโสดซิ่งเด้อจ้า บ่หล่อดอกครับผม แต่เรื่องปลายจังหวะนี่สุดยอดครับผม สามารถดูแลได้คือกันเด้อ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นปานนี้ ถึงหน้าตาบ่หล่อเด้ <laughs> ครับผมเนาะ ข้าวผัดครับ ข้าวผัด นี่ โอเคเนาะ